ทีนี้พาไปแล่สมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ เขาจัดงานบ้านคอนโด และวัสดุตกแต่งฮอนเดสิบเอ็ดนะคะ ก็มีกลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ วัสดุตกแต่งรับเหมาก่อสร้าง และก็สถาบันการเงินว่า หกสิบ โครงการ ยื่นข้อเสนอพิเศษเพิ่มโอกาสให้ผู้ต้องการซื้อบ้านและก็คอนโดค่ะ นี่เลยค่ะ งานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งฮอนเทสิบเอ็ดจัดขึ้นแล้วนะคะเทลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ภายในงานค่ะก็มีกลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ วัสดุตกแต่ง รับเหมาก่อสร้าง และก็สถาบันการเงินว่า หกสิบ โครงการ จากทางเพจเนี่ยสามสิบ บริษัท มาออกบูธนะคะ ให้ผู้สนใจได้เลือกชม เลือกจอง แล้วก็เลือกซื้อทั้งบ้านคอนโด แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแบบครบครันเลยค่ะนายสุภชัยรุจิเรื่องโรจน์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาได้บอกว่า การจัดงานบ้านคอนโด และวัสดุตกแต่งฮอนเดสิบเอ็ดจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการจัดงาน Life at Home โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และการยกกำลังซื้อของประชาชนในจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียง เป็นการส่งเสริมและการยกระดับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ทางยังเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนในจังหวัดสงขลาแล้วก็ใกล้เคียงได้มีโอกาสเลือกซื้อบ้านทุกทำเลทุกราคาในงานเดียว และงานครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการลูกค้าสถาบันการเงิน
อืม
ทางยังเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ และผู้บริโภคที่กำลังเลือกซื้อที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ อีกทางยังเป็นการสร้างโอกาสสำหรับผู้ที่ต้องการอยากมีบ้าน ที่จะสามารถเข้ามาเลือกซื้อที่อยู่อาศัยในราคาพิเศษสุด
อืม
พร้อมรับโปรโมชั่นส่วนลดของแถมเงื่อนไขพิเศษต่างๆมากมาย ที่ทางผู้ประกอบการได้เตรียมมามอบให้กับลูกค้าจนพอใจถึงที่สุดค่ะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยหรือว่าวัสดุตกแต่งบ้าน ก็สามารถไปเข้าชมงานได้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หรือว่าติดตามได้ที่ Facebook Page บ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งหาดใหญ่นั่นเองค่ะ
อืม